การยึดมั่นในจิตวิญญาณนั้น คือการไม่ใช้มนุษย์เป็นเครื่องมือ แต่ให้ความสำคัญและมองมนุษย์เป็นเป้าหมาย อะโทมี่คือเครื่องมือในการทำงาน เพื่อสะสมความสุขของทุกๆคน ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน ล้วนขึ้นอยู่กับความคิดของเรา ภาพอนาคตของตัวเราใครต้องเป็นคนสร้างครับ ตัวเราครับที่ต้องเป็นคนสร้างมันเอง พวกคุณต้องวาดมันขึ้นมาเอง เพราะอนาคตเราจะเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งที่เราวาดไว้ครับ หลังจากที่เราวาดอนาคตของเราแล้ว เราต้องไปยืนอยู่ตรงไหนครับ เราต้องไปยืนอยู่บนอนาคต ยืนอยู่บนความเชื่อของเราครับ นั่นคือการยืนหยัดด้วยศรัทธาครับ ยิ่งความคิดความฝันเราสูงมากเท่าไหร่เราต้องทำตัวยังไงครับ เราต้องทำตัวให้นอบน้อมมากเท่านั้นครับ พื้นฐานในการปฏิบัติตนทุกอย่างเราต้องนอบน้อมเข้าไว้ การนอบน้อมถ่อมตนเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เวลาเราทำงาน เราต้องบริการอย่างนอบน้อม